อีฟ พุทธิดาโพสต์อาลัยเศร้าอาต้อยเศรษฐาเสียชีวิตแล้วในวัย 77 ปี อีฟ พุทธิดาโพสต์อาลัยเศร้าอาต้อยเศรษฐาเสียชีวิตแล้วในวัย 77 ปี อีกหนึ่งข่าวร้ายของวงการบันเทิงไทย เมื่อมีรายงานการเสียชีวิตของนักแสดงรุ่นใหญ่ผู้เป็นที่รักอย่าง อาต้อยเศรษฐาศิระฉายาที่ก่อนหน้านี้ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องจากโรคร้ายที่เป็นอยู่ ซึ่งล่าสุดมีข้อมูลยืนยันว่าอาต้อยได้เสียชีวิตในวัย 77 ปี หลังจากที่ต้องกลับเข้าไปรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งปอดระยะที่ 4 เพื่อทำคีโมอีกรอบในช่วงเช้าวันนี้ 20 กุมภาพันธ์ 65 ที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้อาต้อยมีร่างกายซูบผอมเนื่องจากผลของการทำคีโมทำให้นักแสดงอาวุโสทานอาหารไม่ค่อยได้ จนต้องให้อาหารทางสายยางกระทั่งในช่วงเช้าที่ผ่านมาทางลูกสาวอีฟ พุทธิดา ก็ได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวร้าย ซึ่งก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจอย่างมากมาย อีกทั้งก่อนหน้านี้ยังมีโมเมนต์น่ารักอย่างมากที่คนบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความเห็นเมื่ออีฟ พุทธิดา ลูกสาวต้อยเศรษฐาได้เปิดคลิปของคุณพ่อที่นั่งรถเข็นเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล และมีบุรุษพยาบาลตัวน้อยช่วยเข็นรถเข็นคุณตาต้อยอย่างน่าเอ็นดูนั่นคือน้องมีบุญ หลานชายอายุน้อยที่คอยเป็นกำลังใจสำคัญให้กับคุณตา สำหรับการเดินทางเข้าไปโรงพยาบาลของอาต้อยเศรษฐานั้นเป็นการอาการป่วยโรคมะเร็งปอด แม้จะต้องทำคีโมอย่างต่อเนื่องแต่กำลังใจของอาต้อยก็เต็มร้อย นอกจากครอบครัวแล้ว ก็มีคนบันเทิงอีกหลายที่ต่างเข้ามาส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามทางลูกสาวอีฟ พุทธิดาก็ได้โพสต์รูปท้องฟ้าและเขียนแคปชั่นว่า 4.42 ซึ่งก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจอย่างมากมาย หลังทราบข่าวว่าอาต้อยได้จากไปแล้ว ปิดตำนานนักแสดงรุ่นใหญ่ท่ามกลางความเศร้าโศกของแฟนคลับ